ราศีตุลการงานดีเจริญก้าวหน้า การเงินดีมีรายได้เพิ่ม ความรักดีเสริมดวงด้านโชคลาภ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ วันนี้พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงวันที่ 24 ถึง 30 เมษายน 2566 ของชาวลัคนาราศีตุลครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุลครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่า ตุลการเงินดี ความรักเด่น เพื่อให้คุณรับความเป็นสิริมงคลตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ เนื้อหาวันนี้ก็ดูที่ดาววาสนาการงาน การเงินและความรักครับ เรื่องแรกดูที่ดาววาสนากันก่อน ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวจุลันตนุหรือดาววาสนานะครับ ช่วงนี้ยังครองตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ อยู่ที่เรือนมรณะ ฉะนั้นความมรณะจะเป็นความหมายที่เป็นมงคลนะครับ เป็นความหมายส่งเสริมดวง จะหมายถึงเรื่องของการ เดินทางแล้วมีโชคมีชัยมีโชคลาภหรือว่ามีดวงความสำเร็จอยู่ครับ และไม่ได้แปลว่าการเดินทางอย่างเดียวนะครับ เรื่องของ การติดต่อประสานงานการทำงานทางไกลครับ ใครทำงานเกี่ยวกับการรับส่งสินค้าก็ได้เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนช่วงนี้โดดเด่นเฮงปังพิเศษครับโดยรวมนะครับ แล้วก็ความเป็นดาววาสนาเนี่ยมาอยู่ที่เรือนมรณะ ในที่นี้ให้มองที่เรื่องของตัวตนของคุณครับ เรื่องของสุขภาพร่างกาย มีเกณฑ์แข็งแรงดีขึ้นนะมีเกณฑ์ฟื้นฟูขึ้น ใครที่เป็นเรื้อรังอะไรมานานเนี่ยมีโอกาสร่างกายดีขึ้นครับสำคัญก็คือช่วง1เดือนจากนี้ก็คือ พบแพทย์พบหมอครับมีโอกาสรักษาถูกกับโรคถูกกับดวงดวงเปิดแล้วนะครับ รักษาก็หายไวครับ แล้วก็คำว่ามรณะยังหมายถึงเรื่องของมรดกด้วยนะครับ ได้เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นกันครับ ใครที่ยังไม่เคลียร์นะครับ เรื่องของ บุพการีเรื่องของผลประโยชน์นะเกี่ยวกับญาติพี่น้องแนะนำว่า สัปดาห์นี้แล้วก็อีก2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย จะดีนะครับ เพราะว่าดวงเปิดแล้วนะครับ มีโอกาสเหลือแค่ประมาณ3อาทิตย์เนี่ยถ้าเคลียร์กันก็จะเคลียร์ใจกันง่ายนะครับ อะไรก็ราบรื่นแล้วก็คุณก็จะ สำเร็จแล้วก็สุขใจนะครับ ต่อกันเลยที่ดวงการงานนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ เจ้าเรือนการงานคือดาวพระจันทร์นะครับ สัปดาห์นี้มีการโยกย้ายราศีนะครับถึง3ครั้งนะครับ วันที่24 26นะครับ24 25 26 อยู่ที่เรือนสุภานะครับ เรื่องของการทำงาน ช่วงนี้ก็จะได้เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการที่ดาวเจ้าเรือนการงานไปสถิตอยู่กับ เรือนสุภาเนี่ยหมายถึงงานมีโอกาสนะขยายแล้วมัน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงครับบางครั้งใครทำงานประจำเนี่ยจะได้รับงานใหญ่แล้ว เป็นงานที่อาจจะยากนิดนึงหรือว่าเป็นงานใหม่ๆอ่ะช่องทางใหม่งานเชิงรุกคุณรับมาทำแล้วมีโอกาสแล้วทุ่มเทเต็มที่ครับรับงานแล้วทำได้เนี่ย จะสำเร็จได้แล้วผลงานมันจะโดดเด่นนะครับมีโอกาสเรียกว่าเข้าตาหัวหน้าเจ้านายนะความก้าวหน้าก็รอคุณอยู่ครับการขึ้นเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่งก็เป็นของคุณนะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าคนกลางนะการเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางหรือว่าใครทำมาค้าขายเป็นเจ้าของกิจการร้านค้า มีโอกาสครับถ้าเป็นการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลนี่ยอดขายจะโดดเด่นเฮงปังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าไปอยู่ที่เรือนศุภะเนี่ย ยังไงซะ ใครที่มีลูกค้าประจำหรือลูกค้ารายใหญ่ช่วงนี้ ลูกค้ากลุ่มนั้นเนี่ยจะอุดหนุนจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญานะครับสัญญาใหญ่ๆเดียวงานแล้วได้รับคำสั่งซื้อใหญ่ๆออเดอร์ใหญ่ๆนะครับช่วงนี้มีโอกาสนะมีโอกาสได้รับงานแล้วทำเงินให้กับคุณเช่นเดียวกันนะครับทำเงินได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วครับ แล้วก็วันที่ 29-30 เมษายนครับเจ้าเรือนการงานมาอยู่ที่เรือนการงานเป็นเกษตร โอ้ก็ยังดีเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยหมายถึงงานยังมีความมั่นคงนะครับใครที่ ทำงานเดิมเนี่ยงานเดิมมีแต่จะก้าวหน้านะใครทำงานเกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มบริการนะครับงานดูแลเอาใจใส่ นะใครเปิดกิจการร้านค้านะครับช่วงนี้ ใส่ใจลูกค้าให้ดีนะมีโอกาสได้ อุดหนุนคุณเป็นพิเศษนะครับตลอดสัปดาห์นี้เลยนะครับส่วนผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทก็ งานยังคงมั่นคงดีนะครับส่วนเรื่องของ ได้รับงานใหม่ไหมเดี๋ยวเรามาดูที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับ มีดาวพระราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนินะเป็นเทวีโชคดังนั้น ก็ได้เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะครับใครที่ ทำงานประจำพนักงานบริษัทช่วงนี้ทำงานเกี่ยวกับร่วมกันกับเพศตรงข้ามแล้วเขาจะช่วยเหลืองานคุณดีครับเจรจา อะไรก็ผ่านง่ายนะใครมีผู้บังคับบัญชาเป็นต่างเพศเนี่ยช่วงนี้เข้าหาท่านไว้ก่อนได้รับคำปรึกษาดีมีโอกาส เข้าตากรรมการเช่นเดียวกันนะครับส่วนใครที่ ทำงานเป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะเปิดร้านค้าช่วงนี้สินค้าและบริการใหม่ๆอยากจะลองตลาดอยากจะทดสอบอยากจะเริ่มนะเริ่มได้เลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งยังคงดีนะครับเป็นเทวีโชคหมายถึงถ้าขายสินค้าเนี่ยลูกค้าต่างเพศก็มี เรื่องของความนิยมนะอยากจะอุดหนุนอยากจะช่วยเหลือคุณนะครับซื้อสินค้าและบริการของคุณครับ ลาภผลหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงานครับดูดาวพระอาทิตย์เจริญลาภะอยู่ที่เรือนปัตตนิเช่นเดียวกันนะครับเป็นอุดด้วยดังนั้น ถามว่ามีโชคลาภไหมต้องบอกว่ามีโชคลาภนะครับแต่โชคลาภในนี้เป็นโชคลาภจากการทำงานครับทำงานได้งานมาเป็นลาภผลได้งานมาเป็นโชคลาภทำแล้วได้เงินเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับช่วงนี้แล้วก็สัมพันธ์กับปัตตนิเช่นเดียวกันครับเกี่ยวกับเพศตรงข้ามด้วยนะถ้าทำมาค้าขายเรียกลูกค้านะหรือว่าเสนอขายพวกสินค้าและบริการเนี่ยลองเสนอกับต่างเพศดูนะครับเขาจะ นิยมชมชอบเป็นพิเศษครับ ต่อที่ดวงการเงินเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอังคารครับช่วงนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับ มีเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับสุภะแล้วก็ สุภะยังหมายถึงเรื่องของความสุขด้วยความก้าวหน้าด้วยครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเปิดธุรกิจขายสินค้าและบริการช่วงนี้การเงินมีแต่จะดีและดีขึ้นนะครับเพราะว่ามาจากเรื่องของงานนะครับที่ได้กล่าวไปแล้วงานมีโอกาสได้รับคำสั่งซื้อ เซ็นสัญญาใหญ่ๆหรือว่าออเดอร์ใหญ่ๆเนี่ยจ็อบพิเศษเพิ่มเนี่ยมันทำให้รายได้ของคุณเพิ่มพูนขึ้นนะครับมีรายได้มีกำไรที่ดีครับส่วนผู้ที่ทำงาน ทำงานประจำนะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะเรื่องของรายได้พิเศษนะซึ่งก็มาจาก การให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับลูกค้าก็ได้หรือว่างานดูแลใส่ใจงานที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะครับ เรื่องของการบริการด้วยนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับใครที่ทำงานการเงินหรือว่า ธุรกิจ เกี่ยวข้องกับตัวเงินนะครับ พวกสินเชื่อแคชเชียร์ ฝ่ายสินเชื่อนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารก็เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวเงินเนี่ยก็มีโอกาสนะได้รับ เรื่องของสิทธิพิเศษ หรือว่าของตอบแทนพิเศษนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เป็นลูกค้ารายใหญ่หรือว่า เป็นหัวหน้าเจ้านายของคุณนั่นแหละครับ เรื่องของการทำมาหาเงินเนี่ยการเงินถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ การหารายได้ เรื่องของรายจ่ายช่วงนี้ก็ ดาวพระศุกร์ครับอยู่ที่เรือนมรณะแล้วเป็นเกษตรนะก็ยัง รายจ่ายก็ยังควบคุมได้นะแต่เป็นรายจ่ายที่มันจำเป็นต้องจ่ายนะครับ รายจ่ายจากเรื่องของการ เดินทางก็ได้นะครับมรณะรายจ่ายจากการเดินทาง รายจ่ายจากการ ดูแล คนในครอบครัวการกินการใช้ของเราเนี่ยครับคือการเงินการหารายได้โดยรวมถือว่าดีอยู่แล้วครับแต่มีรายจ่ายแฝงตามมาทั้งนี้ก็ โดยรวมก็ขอให้ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายนะควบคุมให้ได้นะครับ แต่ถือว่าการหารายได้ถือว่าดีนะครับ ต่อที่ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับเจ้าเรือนความรักก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ เจ้าเรือนปัตตนิ แก้ไขนะครับก็คือดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักของคุณนะครับ ช่วงนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับ เป็นความรักที่อิงผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ใครที่มีครอบครัว มีความรักอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็ความรักก็ดีครับ เป็นความรักที่แบบ เห็นอกเห็นใจกันครับ ช่วยเหลือกันความรักที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีได้นะครับ เป็นความรักที่อิงผู้หลักผู้ใหญ่ใครมีครอบครัวอยู่แล้วต้องบอกว่าอบอุ่นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้ที่ยังโสดให้ดูดาวพระศุกร์ประกอบนะครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ อยู่ที่เรือนมรณะแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีครับ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะ คือมีเสน่ห์นะ แต่เป็นความรักมีโอกาสที่เป็นความรักทางไกลนะครับ ความรักทางไกลจากการเดินทางจากการ ทำงานกันก็ได้นะครับ เพียงแต่อยู่ที่เรือนมรณะยังไงซะ แม้จะเป็นตำแหน่งเกษตรนะแต่เขาว่าเป็นเรือนมรณะมีโอกาสที่คบกันได้ แต่ก็ต้องดูใจกันยาวๆครับ หรือว่าบางครั้งก็ มันจะมีเวลาให้กัน ไม่เท่าที่ควรนะ ถ้าวันหน้าคบกันไป เวลาไม่ค่อยตรงกันหรือภาระหน้าที่การงานอาจจะทำให้ต้องใส่ใจกันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียนะครับ ก็ลองเปิดใจคบหาดูใจกันได้นะครับ สรุปดวงโดยรวมนะครับ สัปดาห์นี้ครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ การงานดีนะครับ ดีมากๆ มีโอกาสพัฒนาและก้าวหน้าครับ การเงินดีครับ มีโอกาสเห็นรายได้เสริมช่องทางใหม่ๆ แต่ก็ยังมีรายจ่ายแฝงอยู่ครับ ความรักดีครับ ส่งเสริมกันเป็นความรักที่ช่วยกัน เป็นความรักที่ต้องพัฒนาแล้วก็ เห็นอกเห็นใจกันนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดก็มีโอกาสได้พบคุยแล้วก็พบรักทางไกลครับ แล้วก็ดวงยังส่งเสริมด้านโชคลาภให้กันและกันด้วย ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุลครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ ตุลการเงินดี ความรักเด่น และขอให้คุณมีการเงินที่ดี มีความรักที่ดีและโดดเด่น ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ